ครับอุปกรณ์ตอนนี้เราจะเรียกว่าตู้คอนซูเมอร์นะครับผมหรือว่าตู้ ใส่ main circuit กับลูก circuit นะครับ จะเป็นของ Square D นะครับผมหรือว่า Standard นั่นเองนะครับผม สำหรับการติดตั้งนะครับเราจะทำการแกะฝาครอบออกมาแบบนี้นะครับผม เมื่อแกะออกมาจะเห็นได้ว่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขา terminal ของ neutral นะครับจะต่อรวมกันตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น busbar ทองแดงนะครับเพื่อเชื่อมต่อกระแสถึงกันนะครับผม ตัวนี้ ด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นสายลายนะครับก็คือจะเป็นมีกระแสไฟนะครับสายที่มีไฟ จะเล่นผ่าน รวมเชื่อมต่อกันจนถึงทุกตัวนะครับสามารถใส่ลูก circuit ได้นะครับแล้วก็ด้าน ตัวนี้นะครับ จะเป็น neutral นะครับจ่ายออกมาจากมิเตอร์นะครับแล้วก็มาเข้าจุด neutral ตัวนี้นะครับสำหรับการติดตั้งตู้นะครับ เราเกะออกมาแบบนี้นะครับเราก็ทำการติดกับผนังนะครับโดยการเจาะรูด้านนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ทั้งสี่รูนะครับแล้วก็ยึดได้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ลูก circuit ได้นะครับ จากนั้นเมื่อใส่ลูก circuit เสร็จแล้วเราก็ทำการร้อยสายนะครับโดยการเจาะรูตรงนี้นะครับ และเราก็ทำการปิดฝาครอบนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ นำแผ่นสติกเกอร์มาแปะนะครับสำหรับ ว่าลูก circuit ใช้กับอะไรนะครับหรือว่าอย่างเช่นห้องน้ำแสงสว่างหลอดแสงสว่างอะไรนี้ครับตู้ของ Square D จะมีทั้งหมด จะเป็นตู้แบบหนึ่งเฟสนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดก็คือ ตู้ หนึ่งปีสี่ช่องนะครับแล้วก็ตู้หกช่องแล้วก็ตู้สิบช่องแล้วก็ตู้สิบสี่ช่องแล้วก็สิบแปดช่องนะครับสำหรับตู้ Square D หนึ่งเฟสนะครับ